นกสินจัยโผล่คอมเมนต์ แอม เสาวลักษณ์หลังประสบอุบัติเหตุนิ้วเกือบหัก เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆเป็นห่วงเมื่อ แอม เสาวลักษณ์นักร้องดังนั้นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว หลังตนเองประสบอุบัติเหตุนิ้วเท้าเกือบหักงานนี้ถึงกับโมโหตัวเองจนแทบจะร้องไห้ โดยเธอนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า เริ่มต้นจากคืนวันที่ 24 นิ้วเท้าเกือบหักอีกแล้วโมโหตัวเองจนแทบร้องไห้เลย เพราะต้องมาทำงานเชียงใหม่ ทำไมต้องมาเจ็บวันนี้ด้วยเริ่มวันด้วยไทยนครินทร์สุวรรณภูมิเชียงใหม่แต่ต่อจากนั้นเพื่อนก็มารับที่ ไม้เอ็ดนำบินไปกราบคุณครูที่รักและเมตตาเรามาตั้งแต่มัธยมจนบัดนี้ เห็นครูดีใจมากเราก็สุขใจมาก ถึงเจ็บตัวมาก็ยังมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นได้ ตอนนี้นอนบ้านเพื่อนริมน้ำที่แม่แตง คุยกันร้อยพันเรื่อง กับอุณหภูมิ 22 ซีบาดเจ็บเครียดกังวลและสุขได้ในวันเดียวพรุ่งนี้จะเจออะไรอีกบ้างหนอใครจะรู้ จุด สู้โวยเสาลักษณ์ต้องบอกว่าล่าสุดนกสินจัยนั้นก็ได้โผล่คอมเมนต์นักร้องดัง แอม เสาวลักษณ์หลังประสบอุบัติเหตุ นิ้วเกือบหักโดยเธอนั้นแสดงความคิดเห็นว่าหายไวๆค่ะ